สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาดูกันด้วยข่าวนี้กันเลย สื่อผู้ดีเผยหนึ่งทีมพรีเมียร์ลีกเปิดฉากเจรจาล่าตัวฮาแลนด์มาร่วมทัพแล้ว โดยงานที่ผมทางเดลี่เมลนะฮะสื่อของอังกฤษตีข่าวมาว่าตอนนี้มีหนึ่งทีมที่มีการเปิดเจรจาเกี่ยวกับการจะล่าตัวเอริกบาลฮาแลนด์ นั่นคือเชลซีโดยพวกเขาคิดที่จะใส่แทมมี่อับราฮัมเป็นตัวแถมเพื่อช่วยลดจำนวนค่าตัวที่ต้องจ่ายอีกต่างหาก โดยเชลซีเจ้าสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเปิดการเจรจาเกี่ยวกับการที่จะคว้าตัวเออริงบาลฮาแลนด์นะฮะกองหน้าคนเก่งของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพแล้วตามการรายงานของทางเดลี่เมลสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โดยสิงโตสงครามเชลซีตกเป็นข่าวกับการเสริมแกร่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าตลอดช่วงที่ผ่านมาเพราะถึงแม้ว่าซีซั่นล่าสุดนั้นพวกเขาจะประสบความสำเร็จจนถึงขั้นได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่กองหน้าของพวกเขานั้นทำประตูนะฮะได้ไม่มากเท่าที่ควรนักโดยเฉพาะทิโมแวนเนอร์หัวหอกที่เพิ่งดึงมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน ทั้งนี้ว่ากันว่าฮาแลนด์นั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของทางเชลซีมาโดยตลอดอยู่แล้วโดยพวกเขามีการพูดถึงเรื่องที่จะใส่อาแทมมี่อับราฮัมหัวหอกชาวอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อดาวเตะชาวนอร์เวย์คนนี้อีกด้วยเพื่อที่จะได้ช่วยลดค่าตัวที่ต้องจ่ายโดยทางเชลซีนั้นประเมินค่าตัวของอับราฮัมคนนี้เอาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมาว่าดอร์ทมุนด์ตั้งค่าหัวกับทางฮาแลนด์คนนี้เอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียวโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมมาว่าโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีบอกกับทางโรมันอาบราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซียและมารีนากรานอฟสกายามือขวาของทางอาราบราโมวิชเองเลยนะว่าเขาดิเชื่อมาว่ากองหน้าตัวเป้าดีที่สุดที่จะทำให้ทางเชลซีพัฒนาต่อไปจนมีลุ้นแชมป์ลีกกับทางแมนซิตี้ได้ซึ่งมันก็มีการพูดคุยกับทางหัวหอกที่น่าสนใจกันหลายรายก่อนที่สุดท้ายทั้งหมดจะยกให้ฮาแลนด์คนนี้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเมื่อพิจารณาถึงผลงานที่ผ่านมาและการที่เขายังมีอายุน้อย เป็นว่างานนี้นะผมทางฮาแลนด์คนนี้นะฮะไม่แน่อาจจะซบทางเชลซีของเราก็เป็นได้ในอนาคตอันใกล้นี้ต้องรอลุ้นกันในตลาดซัมเมอร์นี้ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮาแลนด์ยังไม่พอนะสามตำแหน่งที่ทางทูเคิลหวังจะเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้เพื่อความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นตอนนี้ทางเชลซีนั้นเดินเครื่องในการเสริมทัพครั้งสำคัญล่าสุดมีการรายงานมาว่าทัพสิงห์ครามเชลซีเป็นทีมเต็งหนึ่งจะได้ตัวเออร์ลิงบาลฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มกระฉูดมาร่วมทีมแต่งานนี้ขอบอกว่าหัวหอกบรูเซียดอร์ทมุนด์ไม่ใช่นักเตะเพียงแค่คนเดียวที่อยู่ใน list รายการเสริมทัพของทางกุนซือโทมัสทูเคิลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชลซีหมายหัวฮาแลนด์คนนี้ซึ่งซัดไปแล้วทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตูจากการเล่นกับทางเสือเหลืองบริการที่ผ่านมาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพตลาดพ่อค้าแข้งรอบแรกเพราะนายใหญ่ชาวเยอรมันนี้ต้องการเสริมความเฉียบคมในเกมรุก แม้ว่าทีมจะมีทางจิโมเวนเนอร์ดาวยิงเลือดดอยช์ที่ซัดไปแล้วถึง สิบสอง ประตูจากทั้งหมดให้สองเกมในสั้นแรกกับทางอาสิงห์บลูแต่นักเตะคนนี้ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจในการทำหน้าที่ไล่ล่าตาข่ายคู่แข่งขณะที่ทางแทมมี่อับราฮัม มีแววมาว่าจะต้องโดนอาเปฮีออกจากต้นสังกัดเนื่องจากนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของทางทูเคิลเลยนะ โดยแน่นอนว่าการได้ฮาแลนด์คนนี้มาเสริมทัพยิ่งทำให้ทางเชลซีนั้นเปรียบดังสิงโตน้ำเงินครามติดปีกแต่อย่างนั้นทูเคิลยังต้องการสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมอีกประมาณสามตำแหน่ง เพื่อที่จะทำให้ต้นสังกัดเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบพร้อมไล่ล่าความสำเร็จทุกรายการในฤดูกาลหน้า เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็ก เชลซีมีแนวโน้มที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะนับตั้งแต่ที่ทางทูเคิลนั้นได้รับการแต่งตั้งแทนผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยเสียไปแค่ สิบห้า ประตูจากทั้งหมด สามสิบ แมตช์เท่านั้นโดยพวกเขาเคยเสีย ห้า ประตูจากการที่ต้องลงเล่น สิบ คนในเกมที่แพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียน โดยงานนี้แม้ว่าแนวรับจะเหนียวแน่นก็ตามทีแต่ทางทูเคิลนั้นมองว่าต้นสังกัดจำเป็นต้องมีกองหลังที่ไว้ใจได้อีกนะฮะเพื่อทำให้ทีมเสียประตูยากมากยิ่งขึ้นและยังเป็นการทำให้ทีมเกิดการแข่งขันเพราะปัจจุบันเซนเตอร์แบ็กหลักก็มีทั้งทิโก้ซิวาอันโตนิโอเบรติเกอร์อันเดสคิตเตนเซนและก็เคิร์ตซูมานั่นเอง ขณะที่ทางฟิกโยโชมรีนั้นประกันหลังอนาคตไกลมีแว่วมาว่าจะย้ายไปเล่นกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานแบบถาวรนั่นทำให้ทางนายใหญ่เลือดด้อยจะเป็นต้องมีการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งประกันหลังตัวกลางจากการรายงานช่วงที่ผ่านมาเชลซีนั้นหมายตัวผู้เล่นแนวรับชั้นดีหลายคนอย่างเช่นนิคลาสซูเล่เซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์จากทางเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกซึ่งพร้อมจะรับฟังข้อเสนอสิงห์บลูเช่นเดียวกันยังไม่หมดแค่นั้นเพราะทูเคิลยังชี้เป้าไปที่มักเซแมงลาครัวแนวรับฝีเท้าดีจากทางหมาป่าเมืองเบียร์วอฟบวกนะฮะและก็โคเซ่คิมิเนสเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญที่ช่วยตราหมีอาร์เตโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในสั้นล่าสุดนี้ ต่อมาวิงแบ็กขวา การเข้ามาทำงานของทางทูเคิลสร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากมายเมื่อเขาเลือกใช้คารามฮัสซันโอดอยในฐานะวิงแบ็กขวาเพื่อใช้ความเร็วและความคล่องตัวของนักเตะในการทะลุทะลวงเกมรับคู่แข่งก่อนที่ทางริสเจมส์จะค่อยๆนะฮะพัฒนาตนเองจนกลายเป็นตัวเลือกหลักของทีมในตำแหน่งนี้ ขณะที่ทางเซซ่า อาซิริโกต้าก็เคยถูกใช้ให้เล่นเป็นวิงแบ็คขวาในช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามกัปตันทีมเชลซียังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีมากมายนักในการเล่นเกมบุก และเขาคนนี้ก็เหมาะจะยืนในระบบกองหลังสามตัวซะมากกว่า แน่นอนว่าทางทูเคิลคงจะยึดระบบการเล่นวิงแบ็กสำหรับทางฤดูกาลหน้าดังนั้นเขาจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาผู้เล่นเป็นกำลังเสริมให้กับทางเจมส์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะได้ทำให้ทีมมีออปชั่นในการเลือกผู้เล่นมากยิ่งขึ้นโดยเดอะบลูนั้นเคยมีข่าวเล็งอดามาตาโอเล่ดาวเตะจอมพลังจากทางวูฟแฮมตันที่สภาพร่างกายของเขานั้นเหมาะอย่างยิ่งในการทำหน้าที่เป็นวิงแบ็กอย่างไรก็ตามทูเคิลนั้นอาจจะไม่ต้องกระโดดเข้าไปในตลาดพ่อค้าแข้งเพื่อจะหาแข้งหน้าใหม่ตำแหน่งนี้ก็เป็นได้เนื่องจากในศูนย์เยาวชนของสิงห์สงครามเชลซีมีนักเตะฝีเท้าจัดจ้านที่สามารถก้าวขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับทางเจมส์ได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นติโน่ ลีฟราเมนโตแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมเชลซีอะคาเดมี่ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากมายว่าจะได้รับโอกาสขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าจริงๆไหม ต่อมาตำแหน่งกองกลาง อีกพื้นที่ที่เชลซีต้องการเสริมความแข็งแกร่งคงทนทันทีที่พวกเขาได้กองหน้าคนใหม่นั่นก็คือตำแหน่งกองกลางซึ่งตอนนี้ทีมก็มีเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโญ่ มาเตโอโควาซิสและก็บิลลี่กิมัวเท่านั้น แต่การที่ทีมนั้นมีโปรแกรมแน่นเอียดนะฮะจำเป็นจะต้องหามิดฟิลด์เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ สำหรับทางกองเต้นั้นแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในแผงกองกลางของสโมสรหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดมาโดยตลอดเฉพาะในฤดูกาลล่าสุดขณะที่ทางจอร์จินโญ่กับทางโควาซิสก็ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาสำหรับทางคีมัวยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องพัฒนาฝีเท้ากันอีกสักพักหนึ่งกันเลยทีเดียว ในส่วนของเมสันเมาท์สามารถเล่นในพื้นที่แดนกลางได้แต่เขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็ต่อเมื่อถูกจับไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือไม่ก็ขยับขึ้นไปยืนกองหน้าไปเลยโดยเหตุนี้ทำให้ทางเชลซีนั้นจะไปต้องสอหานักเตะที่มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาสามารถเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และชื่อของดีแคนไบรท์ห้องเครื่องของทางขุนค้อนเวสต์แฮมคือเป้าหมายอันดับแรกของพวกเขาอย่างไรก็ตามทูเคิลนั้นก็มีแผนสำรองในกรณีที่พลาดตัวไรท์ ด้วยการใช้มิดฟิลด์ฝีเท้าชั้นยอดอีกหนึ่งรายได้แก่แกรี่ซาอูยิเกสกองกลางตัวเก่งของตาหมีอาร์เตติโกมาดริดซึ่งเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญที่นำตาหมีคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนอย่างไรก็ตามเชลซีต้องรีบหน่อยเพราะมีข่าวแว่วๆมาว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นหวังจะซื้อนักเตะคนนี้ไปเสริมทัพในเร็ววันนี้เช่นเดียวกันนะ นะนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงแผนการของทางทูเคิลในครั้งนี้ที่เขาก็ได้วางแผนไว้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่าเขาได้นักเตะเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อีกประมาณสามตำแหน่งนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวล้วนสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ